แล้วไม่จน
ครับเจริญรุ่งเรือง
ต้องมี
เพราะนั้นคนชลบุรีนี่เกือบทุกบ้าน ถ้าเป็นคนชลบุรีดั้งเดิมต้องมี
พยายามสรรหาต้องมี
พยายามสรรหา
ต้องมี
ครับผมจึง
ปัจจุบันราคาหลายสิบล้านนะ
จริงเหรอต่อไปอันนี้หนึ่งหนึ่งแสนนะฮะหนึ่งแสน
โอ้
ถึงแสนไม่ให้นะครับ
อ่ะใคร หนึ่งแสนไม่ให้นะ
อย่างน้อยต้องแสนห้าครับ
แสนห้าโอ้โห
สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด
โอ้โห
โอ้โห
สร้างเยอะไหมฮะ
สร้างจำนวนน้อย
น้อยมากอันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ
เป็นที่ต้องการอันนี้เนื้อเงิน
เนื้อเงิน
ครับต้องการของชาวชลบุรีและก็ ทั่วประเทศไทย
ประมาณแสนเท่าไหร่
อันนี้ก็ประมาณสักถ้าสวยๆก็สองแสนขึ้น
เลื่อนสมณศักดิ์
หรือเขาเรียกว่าเหรียญคาบดาบ
อ๋อ ตรงที่ตรงนี้จะมีเส้นตรงนี้มีเส้นดาบตรงนี้มีเส้นดาบอ่าครับผมเหรียญหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์นี่ตอนนี้เขาซื้อหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อ่าเส้นดาบคาบดาบ ประมาณสองแสน
โอ้
สองแสน พ่อเอาตรงนะตอนแรกจะมาถ่ายทำรายการให้ฟรี
แต่ตอนนี้อะ
ตอนนี้คิดตังค์ ตือตอนนี้เราอยู่ไหนกันเนี่ย
ที่นี่เหรอคะที่นี่เรียกว่าศูนย์พระเครื่องเดอะสเตชันชลบุร
คีรับผมทำไมเราต้องมาที่นี่กันอ่ะ
อุ้ยที่นี่เขาบอกว่ามีพระดังแล้วก็มีพระดีของเด็ดชลบุรีแน่นอนต้องที่นี่
ครับผมถ้าเกิดใครมาเที่ยวชลบุรีบ่อยๆนะครับคุณผู้ชมจะรู้เลยนะฮะว่าที่ชลบุรีนะครับผมมีวัดดังๆนะครับแล้วก็มีเหรียญของหลวงพ่อดังๆนะฮะวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูพระราคาแพงพระสายชลบุรีกัน
ใช่ ว้าว
นะครับโอ้โหพอเข้ามานี่ตะการตามากเลยนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะว่าพี่ริวอ่ะไม่ใช่คนชลบุรีนะครับผมแต่ว่าเรามาเปิดออฟฟิศมูที่ชลบุรีนะครับผมทีนี้เนี่ยพี่ริวเลยสนใจพระเครื่องของจังหวัดชลบุรีเพราะว่ามีพระเกจิดังๆในอดีตนะครับผมที่ได้ทำพระออกมาเนี่ยแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆแล้วเขาบอกว่ามีพุทธคุณด้วยนะ
ที่สุดเลย อ่า ใช่ค่ะ ใช
มีพุทธคุณแล้วก็คนที่มีชื่อเสียงที่ในจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็ใส่นะครับผม
่ แน่นอน
หนึ่งในนั้นน่ะพี่ริวอยากเห็นของจริงมากเลยคือพระปิดตานักกล้าม
นานหายากมาก
นะฮะเนี่ยอยากรู้จังว่าคำว่านักกล้ามมายังไงเป็นยังไงนะครับวันนี้วันนี้เรามาเจอใคร
ใช่ วันนี้ตือหวนก็เลยพาพี่ดิวมาเจอพี่พี่อีสวนแตงค่ะ
อ๋อไม่ใช่อีทวงไฟ
ไม่ใช่อ๋อ
ตึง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 ไม่ใช่เนาะเอาละครับคุณผู้ชมครับพี่ริวอยู่กับพี่อีทสวนแตงแล้วนะครับพี่สวนแตงเป็นใครทำไมเราถึงต้องมาถ่ายทำนะครับใครที่ชอบสะสมนะครับโดยเฉพาะชาวชลบุรีชาวบางแสนนะครับผมเขาเรียกว่าพระพื้นเมืองพระท้องถิ่นเนี่ยมันมีมูลค่ามากเลยนะฮะและโดยเฉพาะเนี่ยพุทธคุณแล้วก็ประวัติเนี่ยสำคัญมากๆแต่ก่อนอื่นนะฮะเราไปเจอพี่อีทสวนแตงกันก่อนสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ครับโอ้โหไหนโพสท่าหน่อยพี่
ใช่ไม่ใช่นะ สวัสดีค่ะ
พี่สวนแตงเป็นใครเป็นใครก่อนทำไมถึงมาสนใจสะสมพระเครื่องแล้วก็มาทำพระเครื่อง
ครับจริงๆผมไม่ได้เป็นคนชอบพระเครื่องมาแต่เดิมนะ
อ้าว
สมัยเด็กๆเนี่ยสมัยวัยรุ่นอายุประมาณสามสิบไม่ได้สนใจพระเครื่องเลย
เอาเหรอครับ
ไม่ได้สนใจเลยเสร็จแล้วผมรับราชการ
อืม
รับราชการพอซื้อรถ เรามันน่าจะมีอะไรคุ้มครองนะ
โอ
ขับรถไม่มีพระคุ้มครอ้งมันไม่ปลอดภัย
อ่าจริงจริง
ครับ
ก็เลยหันมาสนใจพระเครื่อง
ค่ะ
ประกอบกับยุคนั้นประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบสาม
สามสิบสามเกิดอะไรขึ้น
สามสองสามสามเนี่ยพระเครื่องดังมาก
ดังมากอยู่นะ
คนอยากเล่นอยากรู้จักพระเครื่องอยากศึกษาเป็น
คำว่าคำว่าพระเครื่องดังเนี่ยหมายถึงพระเครื่องสากลที่คนนิยมกันไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ต่างๆก็คือตอนนั้นกระแสพระเครื่องนี่มาเลย
ใช่ ใช่ ดังมาก
อ่า
จากคนที่ไม่เคยชอบก็หันมาสนใจ
สนใจ
สนใจว่าเอ๊ะ
อ่า
ทำไมพระเครื่องมีคนชอบนิยมเยอะอย่างประเทศไทยทำไมมีคนสนใจเยอะจังเลย
ว้าวมากค่ะ
อืม
ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่คน พ่อค้าข้าบดีนายตำรวจนายทหารต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ
โอ้
สนใจพระทุกคน
ครับ
เอ๊ะมันเป็นอย่างไรเราก็เกิดความสนใจตรงนี้ขึ้นมาทันที
ว้าว ค่ะ
อ่า
ว่าเอ้าทำไมคนอื่นเขาสนใจทำไมเราไม่รู้เรื่อง
นี่คือที่มาของพี่อีทก็เลยเริ่มมาสนใจเรื่องของพระเครื่องทีเนี้ยด้วยความที่พี่ริวเนี่ยนะครับมาเปิดบริษัทมูมัสเตอร์พีซนะฮะอยู่ที่บางแสนนะครับผมแล้วก็เริ่มสนใจพระท้องถิ่นของบางแสนครับเพราะว่าบุคคลท่านหนึ่งนะชื่อประธานโจ
ครับผม
อ่าคนนี้ก็เป็น
อ่า
คนล่าพระ
คนดังของบางแสนเลยนะประธานโจเขาเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยในอดีตเนี่ยมีหลวงพ่อดังๆหลวงปู่ดังๆที่ทำพระวัตถุมงคลเนี่ยแล้วก็เข้มขลังมากแล้วก็มีนักการเมืองมีบุคคลสำคัญเนี่ยในบางแสนชลบุรีเนี่ยต้องมีพกไว้หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเท่าที่รู้มาก็คือพระปิดตานักกล้ามอ่ะก็เลยอยากรู้ว่าไอ้พระปิดตานักกล้ามหน้าตาเป็นยังไงใครเป็นผู้ทำหลวงพ่อองค์ไหนผมขอถามนิดนึงในบางแสนหลวงพ่อดังๆในอดีตที่พระที่ทุกคนต้องเก็บเนี่ยมีหลวงพ่ออะไรบ้างครับ
แน่นอน
แถวบางแสนก็จะมี อ๋อหลวงพ่อคูณวัดตาล้อม
อ่
องค์พ่อ
อ
า
คูณวัดตะล้อม
ยู่ใกล้บางแสนอยู่แถวหนองมน
อ่
ครับผม
อันนี้เป็นพระดัง
า
อ่าเขาดังพระอะไรครับ
ในลักษณะพวกคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอด่ภัย
นี อ่ามีหลวงพ่อคูณแล้วก็ถ้าในชลบุรีนี่มีหลวงพ่ออะไรบ้างครับ
อ่า ในชลบุรีนี่อันดับหนึ่งเลยก็คือหลวงพ่อแก้วชลบุรี
ว้า
หลวงพ่อแก้ว
ปิดตาหลวงพ่อแก้วชลบุรี
พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว
ใช่
ทำไมถึงดังฮะพุทธคุณนี่
พุทธคุณท่านนี่สุดยอด นะไม่ว่าจะเป็นด้านคงกระพันชาตรี การค้าขายการทำมาหากินต่างๆเนี่ยอยู่กับท่านแล้วเนี่ยมีหลวงพ่อแก้วเนี่ยไม่จน
ครับ
แล้วก็เจริญรุ่งเรือง
คือมีแล้วไม่จน
ครับเจริญรุ่งเรือง
ต้องมี
เพราะนั้นคนชลบุรีนี่เกือบทุกบ้าน ถ้าเป็นคนชลบุรีดั้งเดิมต้องมี
พยายามสรรหาต้องมี
พยายามสรรหา
ต้องมี
ครับผมจึง
ปัจจุบันราคาหลายสิบล้านนะ
จริงเหรอโอ
โว้ มีไหมตรง
้
ราคา
นี้พี่มีไหม
มีมีมีครับ ขายปัจจุบันเท่าที่ผมรู้จักและเคยเห็น
โอ้ยสูงมาก
ห้าสิบล้านถึงร้อยล้านนะ
ครับผม อ่า
โอ้โห
คุณผู้ชมไม่น่าเชื่ออ่ะใคร
สูง มาก
แก้วพิมพ์ใหญ่พิมพ์นิยมนี่เป็นร้อยล้านนะ
มีรีบไปดูเลยนะ อ่ะทีนี้วันนี้วันนี้พี่เอาอะไรมาให้เราดู
เออ
อันนี้ผมมีตัวอย่าง
ครับ
พิมพ์คล้ายๆหลวงพ่อแก้วแต่ไม่ใช่หลวงพ่อแก้วเป็น หลวงปู่เฮียงวัดป่าชลบุรีเป็นพิมพ์ สะดือใหญ่หลังแบบ
สตือสะดือใหญ่หลังแบบ
ครับ
หลวงปู่อะไรนะฮะ
ปู่เฮียงวัดป่าชลบุรี
หลวงปู่เฮียงคือใครครับ
เป็นพระ เจ้าวาด วัดอรัญญิกาวาส ชื่อเล่นๆก็คือวัดป่าชลบุรี
ท่านดังเรื่องอะไร
ดังเรื่อง พุทธคุณของท่านก็คือ ในเรื่องการทำมาหากิน
เอา
โอ
ล่
แคล้วค้ลาด
ครับเอาแล้วอย่างอย่างปิดตานี่เขาเชื่อว่าถ้าคล้องแล้วจะดียังไงฮะ
ของแล้วนี่จะทำให้เกิดความร่ำรวยไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองค้าขาย
ต้องมีละ
ครับผม
กำไรดี
ระวังนะคะหายค่ะเร็วว่า
ครับองค์นี้เป็นแสนนะ
ฮะ
เป็นแสนนะไม่
โอ้ โห ขอดูหน่อยได้ไหม้คะ
โอ สวยมากสวยมาก
แสนกว่านะครับ
ขอหน่อยได้ไหมคะ
แสน
แสนกว่านะครับ
นี่นี่นี่คุณผู้ชมเป็นแสนเลยนะแสนกว่าบาทเนี่ยแล้ว
แสนกว่าบาทนะครับ
เฮ้ยของหนูของหนูเอาเอาเอาของหนูของหนู
อะไร
พี่เรียว
เธอเป็นลูกสะใภ้เขาเหรอ
ขอหน่อยได้ไหมคะคุณพ่อ
ได้ไปเลย
แสนอุ้ยให้ด้วย
เอาเอามาเลย
ตายแล้ว โอ้โห แสนกว่าบาทถ้าเรามีรุ่นนี้เราจะต้องดูยังไง
เรา เราต้องดูหนึ่งก็คือดูพิมพ์ว่า
อ๋อ
พิมพ์
พิมพ์ถูกไหม
อ่า
อ่าข้อสำคัญคือพิมพ์พอดูพิมพ์เสร็จก็มาดูเนื้อ
ครับ
ดูทองที่ปิด
ค่ะ
ครับ
ว่าเป็นทองเดิมไหมพิมพ์ถูกต้องไหมข้างถูกไหมหลังถูกไหม
อ่า ครับ ที่บอกว่าราคาเป็นแสนเนี่ยก็คือว่าเฉพาะราคาที่อยู่ในชลบุรีหรือว่าเป็นสากลนิยม
อันนี้ราคาสากลครับ
ผมเพิ่งไปวิ่งไปซื้อมา
วู้
สากลนะครับคนทำ
ไปมาตัวจริง
สากลนิยมเลยใหญ่ต่อไปครับต่อไปอันนี้หนึ่งหนึ่งแสนนะฮะหนึ่งแสนอ่ะใคร
เล็ก หนึ่งแสนไม่ให้นะครับ
หนึ่งแสนไม่ให้นะ
อย่างน้อยต้องแสนห้าครับ
แสนห้าโอ้โห ตายแล้ว อมได้ไหมพี่
อมได้แต่แต่ให้ไม่ได้
อม
เอาอันนี้ให้ไม่ได้ใช่ไหมคะให้ไม่ได้
โอเค อ่ะอ่ะต่อไปครับต่อไปต่อไปต่อไป ไล่ไล่เลยฮะเราอยากรู้เหลือเกินอ่ะต่อไปอันนี้เหรียญที่แปลก
หนูเห็นพ่อกลับ
อันนี้เป็นเหรียญ
เหรียญที่แปด
ทำในพศที่เก่ามากนะ
เท่าไหร่คะ
ครับผม
สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด
โอ้โห
โอ้โห เท่าไหร่นะพ่อ
ก็หลักแสนครับ
หลักแสนเหมือนกัน
โอ้
แสนเท่าไหร่
อันนี้อย่างน้อยก็
เอาเลยทั้งถาด
หลวงปู่อะไรฮะอันนี้
อันนี้เป็น สร้างที่วัดเขาชลบุรี
อ่า
วัดเขาชลบุรี
วัดเขาชลบุรี
โอ้โหสวยมากนะฮะทำไมทำไมเหรียญนี้มีความแปลกคือมีรอยฝ่าเท้าอยู่ด้านหลัง
อุ้ย
เขาเรียกว่ารอยพระบาทเหรียญรอยพระบาทของวัดเขาชลบุรีสร้าง
รอยพระบาท
สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด
โอ้โหสร้างเยอะไหมฮะ
โอ้ย
ซึ่งสร้างจำนวนน้อย
น้อยมากอันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ
เป็นที่ต้องการของอันนี้เนื้อเงินครับ
เนื้อเงิน
ครับต้องการของชาวชลบุรีและก็ ทั่วประเทศนะ
ถ้างั้นหนู
ประมาณแสนเท่าไหร่
อันนี้ก็ประมาณสักถ้าสวยๆก็สองแสนขึ้น
อย่างนี้เรียกว่าสวยไหม
ขอขอได้ไหม
พอใช้ได้กลางๆประมาณแสนเจ็ดแสนแปด
พอใช้ได้อมเลยนะฮะ โอเคอุ้ยตกเลยอ่ะ
ครับ
อันนี้พ่อให้เนาะ
ใส่คอได้เลยเออ
หาไม่เจอแล้วก็เออนะครับผมโอ้โหสวยมากคุณผู้ชม
ในหน้าที่ลูกสะใภ้ที่ดี สวย
นี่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 
อ่า
ใครมีแบบนี้ นะสวยมากอันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ
โอ้พระสวยทั้งนั้นเลยอ่ะคุณพ่อ
มีความแตกต่างจากเหรียญพระเครื่องของหลวงปู่ทั่วๆไป
ใช่
ทำไมเขาถึงมีเอ่อตัวนะตัวอะไรนี่เป็นกลมๆหมดเลยในนี้มีความหมายไหมฮะ
อ่า
อันนี้อันนี้มีความหมาย
มีความหมาย
มีความหมาย
โอ้โห
สร้างนี่มีความหมายมาก
ครับ
สำหรับที่จะให้ประชาชนได้ ได้ใช้ได้บูชา
โอ้
อันนี้
ได้เก็บไว้กับตัวเอง
ถ้าชาวชลบุรีเขาเชื่อกันว่าถ้าคล้องเหรียญนี้ใครมีเหรียญนี้เนี่ยพุทธคุณด้านไหนครับ
โอ้โหสุดยอดอันนี้ทุกด้านเลยครบ
จริงเหรอ
ทั้งด้านคงกระพันชาตรี
เมตตา
โอ้
เมตตามหานิยม
เอาละ
มหาเสน่ห์มีครบ
โอ้โห้
โอ ยอ่ะ
ต้องมีแล้วหนึ่ง
นะอันนี้ต้องมีอีกเหรียญหนึ่งอ่ะต่อไปครับอันไหน
เอ อ
นี้อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ม่นนะครับ
ดู หลวงปู่ม่น
อ่า
หลวงปู่ม่นคือหน้าตาอย่างนี้นะครับ
วัดเนินวัดเนินพม่าชลบุรี
อ่าหลวงปู่ม่น
อ๋อคืออันนี้เหรอฮะ
ครับครับ
นะครับผม
โอ
เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรก
้
เหรียญรุ่นแรกสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ
ว้า
เนื้อนวะ
วิสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดก็
นานพอสมควร
เอ่อ ก็คือปลายปลายหลวงปู่ทิม
ใช่สมัยเดียวกัน
หรือประมาณหลวงปู่
นับกัน
สมัยเดียวกัน
ทิม
เดี๋ยวนับกัน
อ๋อ
สร้างสมัยเดียวกัน
ครับผม
นับไม่พอแล้ว
อันนี้มูลค่าเท่าไหร่ครับเหรียญนี้
อันนี้ก็ประมาณสักแสนบวกลบ
แสนบวกลบอีกแล้วโอ้โห
พระเจ้าแต่ละถาดรวมไปแล้วเท่าไหร่
เพราะอันนี้สวยมากนะเป็นเหรียญที่สวยมาก
จริง
โอ
โอ้ย
้
แล้วสร้างแค่ห้าร้อยเหรียญ
หน้าหน้าหลวงปู่มีเมตตามากเลยครับ
อ่าสร้าง
ใช่
หน้าหลวงปู่ใบหน้าหลวงปู่มีเมตตามากคุณผู้ชมดูเหรียญ
แค่ห้าร้อยเหรียญ
อืม
นี่นี่นี่เผื่อใครเห็นนะ
ตายแล้ว
แล้วไปดูที่บ้านนะว่ามีไหมนะ มีไหมหลวงปู่ม่นนะครับผมหลวงปู่ม่นนี่ท่านดังในเรื่องอะไรครับผม
ในเรื่อง
ปกติท่านเป็นคนยังไง
โอ้คงพันชาตรีสุดยอดของภาคตะวันออก
ว้าวต้องมี
อ่า
ประวัติเยอะมาก
อ่า
จริงเหรอพ่อ
ครับผม
ประวัติเยอะมาก ประวัติเยอะมากแล้วดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่สังเกตไหมว่าอะไรมันหายไป
ครับ อ๋อมันมีเราจำได้
ไม่ได้นะพ่อตีนะ
เราจำได้ให้ดูเหรียญนี้พิเศษให้ดูดูเลขดูเลข
อ่าเป็นยังไงพ่อ
ดูเลข
อ่าดูเลขที่
ตองหนึ่ง
อ่าตองหนึ่งอันนี้กรรมการตองสาม
โอ้โห
มันสุดยอดของการหายาก
นี่ นี่ก็นี่ก็ของหลวงปู่ม่นเหมือนกันเห
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
รอครับ หลวงปู่ม่น
อ๋อเลขตองหายากเหรอ
อ่าหายากแพงด้วย
อุ้ย
นี่คุณผู้ชม
พี่ดูเราคนละองค์ไหมล่ะ
ได้
เลขตองเลขตอง
ก็วิ่งกันไป
อุ้ยพ่อเขาให้อยู่แล้วอ่าอย่างรุ่นนั่งพานนี้เท่าไหร่ครับรุ่นนี้
อันนี้ประมาณหลักหมื่นก็ประมาณหกเจ็ดหมื่น
อ่าอุ้ยก็แสนแพง
หกเจ็ดหมื่น
หกเจ็ดหมื่นก็รู้โห
โอ้โหพระท้องถิ่นนะเนี่ย
อืม
แล้วอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยฮะ
อันอันนี้ประมาณสามหมื่น
อ่าอันนี้ถึงจะพอวิ่งได้ไงพ่อพี่
สามหมื่น ครับผม อ่
อันนี้
แจ้งจ้ะ
า
มีคนคนมาให้ผมหกหมื่นแล้วผมไม่ให้
เอาจริงเหรอ
อุ้ย นะครับหลวงปู่ม่นนะครับหลวงปู่ม่นจำหน้าจำจำหน้าตาของท่านไว้นะครับผมมีอยู่ในหนังสือพระของหลวงปู่
หนู
ใช่
ม่นด้วยนะครับผมนะฮะ
ใช่มีชัดเจน
อ่า
ครับอ่ะมีอะไรอีกครับที่อยากโชว์
อันนี้หลวงปู่ม่นนี่โชว์ได้
อันนี้พระกริ่ง
อ่าทองคำ
ปวเรศ
ทองคำ
ทองคำหลวงปู่ม่น
เอา ละ
เขาเรียกกิ่งสุกโต
กิ่งสุกโต
ทองคำ
นี่นี่นี่ด้านหลังจะเขียนเลยนะครับว่าม่อนนะครับผมอันนี้ดูยังไงว่าแท้ครับ
อ่าอันนี้ดูพิมพ์
ดูพิมพ์
อ่าดูโค้ด
โค้ด
ดูหมายเลข
อ่า
สวยจังอ่ะองค์
ครับ
อ่า
นี้เป็นทองคำแท้
ทองคำแท้ครับหนัก
ทั้งองค์
เกือบสี่บาทนะ
โอ้
เกือบสี่บาท
โห สี่บาท
ไม่อยากถามเลยอ่ะองค์นี้เท่าไหร่ครับ
องค์นี้ สมัยก่อนผมประเมินมาสามแสน
สามแสนแล้วสมัยก่อนนี่คือก่อนกี่ปีก่อนกี่ปีอย่าเพิ่งเปิดก่อนกี่ปี
หลายปี หลายปี หลายปีหลายปี
หลายปีนี่คือกี่ปี
ประมาณสิบปี
สิบปีสิบปีผ่านไปตอนนี้เท่าไหร่
สิบปี พอจะเปิดไหล
ตอนนี้ตอนนี้เหลือสองแสน
สองแสน
เศรษฐกิจไม่ดี
อ๋อ
อ๋อเศรษฐกิจไม่ดีแต่ก็เป็นทองคำ
ทองคำแท้
ใช่
อ่าทองคำแท้นะสองแสนยังจับถึงนะยังเอื้อมถึง
ยังจับได้
อ่าใครอยากได้รีบมา
ครับ
เอ๊ะ เออ
ฮะ
เราเป็นคนกินทองกันไหม
ลองไหม
ลองไหม
ลอง
อมทอง
เออ
อมทองเราอยากเป็นคนอมทอง
อ่ะ สวยครับสวยองค์นี้สวย
สวยองค์สวย
แต่พ่อจะเปิดอะไรไม่รู้ว่า
อ่ะต่อมา เนี่ยผมอยากโชว์นี้มาก
อ่ะ
แล้วดูกล่อง
เลย
ดูปุ๊บมัน
มันยังไง
เป็นของที่เช่ามาแพงมาก
โอ้
รุ่นเดียวกันแต่มีพระชัยด้วย
คือเวอร์ คือเวอร์นี่คือยังไม่รู้นะว่าพระอะไรอ๋อก็คือพระกริ่ง
อ่า
ใช่รุ่น
พระกริ่งองค์นี้เหมือนกัน
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
อ่า
แต่อันนี้คือมีองค์คู่
มีคู่
คู่ก็คือมีพระกิ่งหลวงปู่ม่นกับพระชัย
และพระชัย อ่า
อ่าพระชัยนี่เขาให้ผู้หญิงห้อย
ใช่
อ่าแล้วพระกิ่งนี่คือผู้ชายห้อยอันนี้คือเนื้อทองคำเหมือนกัน
ผู้ชายห้อย ใช่ทองคำแท้
ตลับนี้อยู่เท่าไหร่
อันนี้ก็ อ่าประเมินตอนนั้นมาสามแสน
เท่าไหร่พ่อ
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็สองแสนกว่า
สองแสนกว่าเหมือนกันโอ้ย
พอ พอนะพอนะพอหลายอันละ
เออนี่เรานี่วันวันนึงไม่คิดจะทำเลยเนาะแต่ขโมยเขาอย่างเดียวเลย
ปลูกบ้านได้แล้วนะปลูกบ้านได้แล้วเออ
ครับผมอ่ะแล้วนี่อันนี้ก็คือเหรียญเดียวกัน
ครับครับเหรียญเดียวกันแต่เนื้อ
คนละเนื้อไหมฮะ
คนละเนื้อครับอันนี้เนื้อทองแดงเนื้อนวะ
คนละเนื้อ ทองแดงอยู่เท่าไหร่ฮะ
ทองแดงไม่แพงครับอยู่ประมาณ
เหรียญหลวงปู่มั่นยังไม่แพง
ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นอ่าครับ
อืมแต่แต่สำหรับหนูแพงนะ
ครับอ่ะมีรุ่นไหนน่าเล่นอีกครับ
นี้
ที่น่าแบบว่าเอามาแล้วพี่แบบอุ้ยสนใจรับซื้อเลย
อ่าอันนี้อันนี้ก็หายากหายากเนี่ยเอามาผมรับเช่าเลยนะเนี่ย
อันนี้รับเช่าเลยนะ
เอ่อหมื่นกว่าบาทถึงสองหมื่นเอาเลย
หนูมีที่บ้านสิบเลย
หมื่นกว่าบาทถึงสองหมื่นเหรียญของหลวงปู่
มุ่น
หลวงปู่ม่นเหมือนกัน
อ่า
เหรียญนี้เอ่อเรียกว่าอะไรฮะเหรียญเนื้อเงินเหรอฮะเรียกว่าเหรียญรุ่นอะไรฮะ
เนื้อเงิน ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สร้างไม่เยอะนะครับสร้างสร้าง
ครับ
ประมาณร้อยแปดเหรียญ
ร้อยแปดเหรียญ
เราสร้าง
หายาก
ร้อยแปดเหรียญตอนนี้มูลค่าเท่าไหร่
เป็นเหรียญตัดแปะก็หลักหมื่นครับ
หลักหมื่น
ครับ
ว้า
เช่นเดียวกับเหรียญนี้ เป็นเหรียญนพเก้าลงยาเหมือนกับเหรียญปู่ทิมเลยสังเกตไหม
อันนี้ ใช่ครับ
แบบเดียวกันเลย
ตอนแรกดูไกลๆนึกว่าหลวงปู่ทิม
อ่าแต่อันนี้เป็นหลวงปู่ม่น
หลวงปู่ม่น
อ่
อ่า
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
า
อันนี้ประมาณหมื่นบวกลบ
หมื่นบวกลบนะฮะโอ้โหสุดๆเลยแปลว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เขานิยมหากันก็คือหลวงปู่
หมื่นบวกลบ
พระท้องถิ่นนะครับจะหลวงปู่ม่น
ม่น พระท้องถิ่นจะเป็นหลวงปู่ม่นเป็นหลักของชาว
เอาเป็นหลัก
ชลบุรีทุกบ้านต้องมี
ครับครับ ครับ
ทีนี้มาพูดถึงพระสากลนิยมที่มีมูลค่าตอนนี้ที่ พี่เก็บไว้แล้วอยากจะโชว์
นะ
อ่ารับซื้อเหมือนกัน
อ่า
มาแล้วดูได้เลยอ่าต่อมาครับเหรียญรุ่นนี้แปลกดี
นี่ นี่
เป็นเหรียญของใครครับ
หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก
หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนครปฐม
นครปฐม รุ่นรุ่นสองบล็อกนิยม
บล็อกนิยม
หรอ
ครับผมรุ่นนี้เท่าไหร่ครับ
ก็แสนกว่าบาท
โอเค
แสนกว่าบาทแล้วโอ้โห
โอ้
นะครับต่อมานี่คือเหรียญหลวงปู่ทวด
อ่า
วัดช้างให้
รุ่น เลื่อนสมณศักดิ์
ลื่นเลื่อนสมณศักดิ์
หรือเขาเรียกว่าเหรียญคาบดาบ
อ๋อ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้จะมีเส้นตรงนี้มีเส้นดาบตรงนี้มีเส้นดาบ
อ่าเส้นดาบคาบดาบ
อ่า
คาบดาบ
ครับผมเหรียญหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์นี่ตอนนี้เขาซื้อหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณสองแสนบวกลบ
โอ้โห
สองแสน พ่อเอาตรงนะตอนแรกจะมาถ่ายทำรายการให้ฟรี
แต่ตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้คิดตังค์เอา
คิดตังค์เลย
เออเอาละ
ตรงนี้แหละชีวิตชีวิตพ่อดูวุ่นวายเลยนะไอ้สองคน
ไม่ได้
เออ
นี้มาอ่าครับผมอ่ะต่อมาอันนี้แปลกครับอันนี้แปลกเป็นทรง
อืม
อันนี้เป็นหลวงพ่อปานบางนมโคครับ
หนึ่งเหรียญ หลวงพ่อปานบางนมโพ
อยุธยา
อยุธยานะครับผมความพิเศษของรุ่นนี้คือ
เป็นพิมพ์ หลวงพ่อปานเป็นพระที่ สมัยก่อนถือว่าเป็นพระหมอนะ
อืม
ทำไว้เพื่อจะรักษาคนช่วยเหลือคน
ครับอืม
อ่า อย่างสมมติว่า เรากินข้าวก้างปลาติดคอเอาหลวงพ่อปานลูบๆมา
ค่ะ เอาละ
รูดหายครับ
อ๋อ
อันนี้คือติดแล้ว
เนี่ย
เอ่อแทนแทนที่จะเอาเอาเอาเข็มมาเขี่ยหรือ
อ่า
อ่
ไม่ต้อง
เอาแมวมาข่วนไม่ต้อง
า
สมัยโบราณมาหาหมอยาก
อ่าใช้นี่เลยอ่
ใช้นี้หร
อ่า
า
อ
ใช่ใช่
เอาอันนี้เลย
แล้วก็ มีคนเอาไปทำเสน่ห์
ครับ
อ่า
ดึงขอ
เหรียญ
<laughs> ทำเสน่ห์
ขอเลย ทำเสน่ห์
หลวงปู่องค์เนี้ยนะครับผมเหรียญเนี้ยชื่อเหรียญว่าอะไรนะชื่ออะไรครับ
อ่าหลวงพ่อปานพิมพ์
พิมพ์อันนี้น่าจะเป็นครุฑมั้ง
อ่าครุฑ
พิมพ์ครุฑ
ครุฑการ
ครุฑกลาง
อ่าครับหรือครุฑปีกแข็งเขาเรียกนะความเชื่อความเชื่อก็คือใช้สำหรับรับราชการดี
ครับ ความเชื่อความเชื่อความเชื่อ เสริมยศเสริมอำนาจ
เสริมยศเสริมอำนาจนะ
อ่า มูลค่า
มูลค่าก็แสนบวกลบ
แสนบวกลบอีกแล้วโอเคครับ
โอเค อยู่ในกระเป๋าหนูแล้วจ้า
อ่า เอาไปตอนไหนวะ
มามาแล้วสององค์เสริมเสน่ห์ด้วยแล้วหนูจะไปทำแบบอาบน้ำมนต์เลย
เอาเหรอ เหรอ ไม่แต่พออยู่บนมือเธอนี่ราคีเลยนะ
โอเคอันนี้เอาคืนเลย
อันนี้นี่พระอะไรครับ
อันนี้ก็ขุนแผนบ้านกลาง
คุณแผนบ้านตราด
แต่องค์นี้สวยมากนะ
ต่างกันยังไงอ่ะสององค์นี้
ความสวย องค์นี้เห็นไหมพิมพ์สวยมีหน้ามีตาองค์นี้ไม่มีหน้ามีตา
อืม ค่ะเอาเหรอ
เราจะดูได้ยังไงของเก่าแบบนี้ว่ามันแท้ไม่แท้นอกจากดูพิมพ์ละ
อ๋อต้องดูเป็นครับคือเราจะต้อง
พ่อตอบแบบนี้ก็ไม่ต้อง
ต้อง ต้อง
เพราะอะไรเพราะอะไร
พ่อตอบแบบนี้ก็ไม่ต้องคุยกันแล้วแหละเพราะมันดูเป็น
คำว่าดูเป็นนี่คือคือหนึ่ง
แล้วคนดูไม่
ยังไง
ดูพิมพ์
เป็นน่ะครับผม
สิ่งที่ลี้ลับอยู่ในนี้
เออ
อ่าพระขุนแผนบ้านกลางเนี่ยจะพิเศษอย่างคือ
ค่ะ
จะมีว่านโลผีอยู่ในเนื้อนั้น
อ่
ว่าอะไรนะ
เนื้อว่านโลผี
า
โอเค
เนี่ยคุณผู้ชมคำว่าว่าว่าโลผีนะหรือพระผงกระดูกผีนะครับผมเราจะได้ยินตำนานความเชื่อเกี่ยวกับการสร้างพุทธสร้างพระนะครับที่มีพุทธคุณบางคนเนี่ยเขาเชื่อว่าการสร้างพระต้องมาจากมวลสารที่มีพุทธคุณเท่านั้นนะครับแต่ว่าในบางความเชื่อบางตำรานะครับของบางเกจิอาจารย์หรือหรือหรือพระสงฆ์ในสมัยก่อนนะเขาบอกว่าพุทธคุณเนี่ยบางทีเนี่ยก็ต้องมีสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยเพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นที่เราจะรู้จักนะครับก็คือผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะฮะวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมแล้ว
ใช่
อืม
ก็อีกหนึ่งเรื่องที่พี่รู้เพิ่งเคยได้ยินแล้วมาเห็นของจริงที่นี่นะก็คือพระผงกระดูกผีนะครับผมเอ่อตอนนี้ผมกำลังบอกให้ทางพี่นัทแฟนพันธุ์แท้นะครับเอ่อ
อืม
จตุคามรามเทพเนี่ยแกมีประวัติแล้วก็เรื่องราวของพระผงกระดูกผีเลยนะครับแล้วก็มีของจริงด้วยนะฮะกำลังให้ทางต่างชาติเนี่ยนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องหลอนนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของพระที่มีมวลสารมาจากกระดูกผีด้วยอันนี้ต้องรอติดตามนะรอพี่นัทแฟนพันธุ์แท้นะฮะอ่ะอันนี้อยู่ประมาณห้าหมื่นและอันนี้ล่ะครับ
อันนี้อยู่ประมาณแสนบวกลบ
โอเค
แสนบวกลบ
งั้นพี่ริวก็เอาองค์นี้ไป
ถูกต้องอันนี้ใหญ่อันนี้อันนี้มันใหญ่ไปมันมันเหมาะกับตัวเธอเออเนี่ย
โอเคนี่จะเป็นของหนูจ้ะ อ่าโอเคเหมาะอยู่เหมาะอยู่โอเคพ่อเอาให้
นี่รู้เปล่าถ้าแขวนไม่ได้ผลต้องทัดหู
ยังไง โอเคใส่
นั่นแหละทำเป็นต้มหมูเออใช่
ได้อยู่พ่อมีสักองค์ไหม
จะได้ผล
สักองค์ไหมโอเคนะ
สององค์รวมกัน
ก็กองเอาละครับคุณผู้ชมครับรายการสนุกมากขอบคุณพี่มากเลย่ที่แบบให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับพระของดีของดัง
ใช ขอบคุณนะคะ ใช่
ในจังหวัดชลบุรี
ชลบุรี
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะกลับนะครับ
มีอะไรฮะ
ทำไมล่ะพ่อ
อ่า
ตือเธอคืนพระแล้วยัง
อีสวนแตงก็ต้อง
เฮ้ยหรือว่าหนูขโมยพระ
เธอคืนหรือยัง
ต้องมีพระแจกต้องมีพระ
เฮ้ย อ๋อ
โอ้
แจกและพระที่แจกก็ต้องเป็นพระที่มีพุทธคุณสูง
อ่า อ่
จริงเหรอ
แล้วเป็นพระ
า
โด่งดังของจังหวัดชลบุรีด้วยอ่า
อย่าบอกนะที่อยู่ตรงข้างหน้าเรา
อ่านี่เลยอยู่ตรงหน้านี่เลย
ว้าว อันนี้คือพระของของใครครับ
อันนี้เป็นของหลวงปู่ม่นวัดเนินธรรมาสอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ
ครับ
เขาเรียกว่าปกไฟฟ้า
ฮะ
อ่าปกไฟฟ้า
ทำไมเป็นไฟฟ้าฮะ
สาเหตุที่ชื่อปกไฟฟ้าเพราะว่า ไฟฟ้าเป็นผู้ดำเนินการในการจัดอนุมัติขอสร้าง
อ๋อคือการไฟฟ้าคุณผู้ชมพิมพ์สวยมากเลยนะอันนี้น่าเก็บนะฮะน่าเก็บนะครับนะคนชลบุรีก็ยังเสาะหากันอยู่
ยังสอบหาได้
ครับผมนะฮะก็มีจำนวนน้อยแล้วนะสร้างไม่เยอะ
ไม่เยอะครับสร้างน้อย
กรรมการนี้มีมี
กรรมการนี่มีประมาณไม่เกินสองร้อยองค์
โอ
หายากมาก
้ โห
ไม่ใช่จะหาง่ายนะที่ผมให้นี่ผมผมซุกเก็บไว้เพราะผมไม่ได้ออกไม่ได้ออกมาวางจำหน่ายไง
โอ้ย อ่
นี่ไงก็
แต่
า
เพราะ
นี้เราเห็นว่า นานๆน้องๆจะมาสักทีเรา
ครับ
อ่า
ก็
ขอบคุณ
มอบให้
ไม่จริงหรอกพ่อลูกสะใภ้มาเปิดเพิ่มพ่อให้ไงเออ
ค่ะ เออจริงๆเป็นความลับเออ
โอเควันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสนุกสนานมากเลยขอบคุณมากๆเอาเป็นว่าใครที่เป็นชาวชลบุรีหรือใครเป็นจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่ศรัทธาในหลวงปู่ม่นนะครับแล้วก็อยากสะสมพระของเกจิรุ่นเก่าๆนะครับที่ท่านเนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับก็มาเยี่ยมเยียนได้ที่ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ที่ ห้างเดอะสเตชั่นชลบุรี
ชลบุรี
โดยเฉพาะที่ศูนย์พระเครื่องอีสวนแตง
เออ
เข้ามาได้เลยนะครับผมเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากเลยมีกองเชียร์ด้วยนะปรบมือด้วยแม่พูดโดนใจโอ้โห
อ่าขอบคุณค่ะพ่อ
ลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สนใจสินค้ามงคล by ริวจิตสัมผัส at เอ็ม ยู แปดแปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ <laughs>